เรามาเล่นน้ำที่ระยองจังหวัด <laughs> เรามาเล่นน้ำกันที่อยู่กับก๋ง จังหวัดระยองไปดูบรรยากาศกัน ไปกระโดดน้ำกัน
วันนี้นะครับขากลับเราจะแวะมาที่งานกองข้าว ศรีราชาชลบุรีนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า งานนี้มันมีแค่ปีละครั้ง
ใช่เป็นงานประจำปี
งานประจำปีครับผม เพิ่งมาครั้งแรกกันอยู่ที่เกาะลอยนะมา
ค่ะ
นั่งรถตุ๊กๆนะครับ
ใช่
ผมมาจอดรถที่เซ็นทรัลศรีราชาแล้วนั่งรถตุ๊กๆมานะครับ ราคา 60 บาทนะครับ งานมีถึงวันที่
มีเท่าไหร่
29 29 เมษายนนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศนั่งรถตุ๊กๆนี่
29 เมษา
อย่างเอาอะอย่างเอาเลย สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องไปนั่ง
วนหาที่จอดแล้วมัน
ไปวนหาที่จอดครับ เรามาจอดเซ็นทรัลได้แล้วก็
ไม่มีเนาะ
นั่งรถตุ๊กๆนะครับผม นั่งรถตุ๊กๆที่เซ็นทรัลมาเลย นะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูงานกัน ตอนนี้นะครับ เรามาถึงที่งานกองข้าวนะครับ จังหวัดชลบุรีแล้วนะครับจะพามาดูในงานนะครับคึกคืนมากเลยวันนี้ ผมว่ามันเป็นงานอะไรที่ ประจำปีที่ยิ่งใหญ่ ที่หนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูว่าที่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
เออเดี๋ยวร้านข้างหน้าก็มี
อ๋อ ทอดมันกุ้งดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ร้าน นี่ครับผมว่ามันน่ากินมากเลยเดี๋ยวเราไปซื้อกันว่าเป็นยังไง ขายยังไงครับ เอา5 ชิ้นครับ เท่าไหร่นะครับผม ได้มาละ ร้าน ครัวคุณต่อยด้วยนะครับบอกครัวคุณต่อยที่ผมให้ดูนะครับ ร้อนมากแต่อร่อย เป็นกุ้งเน้นๆเลยครับ ไปร้านต่อไปครับผมเจอขนมเปี๊ยะแม่ปูครับใช่รักป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ได้นะคะ
มันมีไส้ไหนบ้างครับ
เรียกค่ะพี่เรียกข้างบนได้จ้ะถ้าเป็นลูก
อัน นี้คือรวมเหรอครับ
ใช่จ้ะแต่ว่าราคาเท่ากัน199จ้ะ
นี่ใช่ไหม ใช่รักปะเราอันนี้ไปชุดหนึ่ง ร้านขนมเปี๊ยะแม่ปูนะครับ อยู่ที่งานกองข้าวนะ จ่ายตังก่อน
ทานไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นได้ช่องธรรมดาอยู่ได้15 วัน
15 วัน ปะเราได้แล้วครับเดี๋ยวเรากลับไปกินกันว่าอร่อยแค่ไหนปะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หมึกย่างคุณชูนะครับปลาหมึกที่ อยากกินมากมาดูครับมาดูกัน พ่ออะไรไหม ปากไม้เท่าไหร่ครับ
30จ้า
นี่ ปากอร่อย เราขอจัดปากไป จัดปากอีกไม้ครับเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่า นี่ครับอีกไม้หนึ่งครับ แล้วคราวนี้ก็รอ นี่ครับ ผมได้แล้วนะครับเป็นปากปลาหมึกร้าน หมึกย่างคุณชูนะครับเดี๋ยวมาชิมกันน้ำจิ้มอร่อยแค่ไหน จิ้มเด็ดมากครับนี่เลย งานกล่องข้าวแล้วครับผมวันนี้นะครับจบไปอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับทริประยองชลบุรีนะครับผมงานนะครับมีอยู่ที่ชลบุรีศรีราชานะครับผมงานกองข้าวถึงวันที่ 29 ครับมาเที่ยวชมได้นะครับดูบรรยากาศสวยๆอาหารอร่อยมากนะครับแล้วก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับเอก Wanish นะครับต้องไปก่อนแล้วแล้วคราวหน้าเอก Wanish จะพาไปไหนเดี๋ยวติดตามชมนะครับบ๊ายบาย